ลิเวอร์พูลจะไปเยือนปารีส มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้าง มาดูกัน โดยคลิปนี้ขอเน้นไปที่เปแอสเชนะครับ ลิเวอร์พูลพูดไปเยอะแล้ว รู้กันอยู่นะ อย่างแรกเลย มาอัปเดตขุมกำลังปัจจุบันของเปแอสเชกันก่อน ตอนนี้คุมทีมโดยลุยส์ เอนริเก้ อดีตสตาร์ของเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา แล้วก็ทีมชาติสเปน เอนริเก้คุมทีมมาเข้าสู่ปีที่ 2 แล้วนะครับ ทีมก็ปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก แกนหลักเดิมของทีมที่ยังอยู่ก็เช่น ผู้รักษาประตู จารุจิ ดอนนารุมมา เซนเตอร์กัปตันทีม มากินยอส แบ็คขวา ฮับชาราภาคิมี่ กองกลาง ฟาเบียนลุยส์ วิตินยา จอมทัพ ตัวลูกอีคังอิน บวกกับที่เติมเข้ามาใหม่อีกเป็นขโยงเลยนะ เช่น เซนเตอร์ ลูคัส เบลาโด วิลเลียน ปาโช แบ็กซ้าย นูโน เมนเดส กองกลาง เดซิเล่ ดูเอ ชูอัล เนเวส ตัวรุก แบดลี่ บาคูล่า อุสมัน เดมเบเล่ และล่าสุดที่ฮือฮาก็คือควิชา ควารัชเคเลีย พูดง่ายๆก็คือช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เปแอสเชไปกวาดเอาซูเปอร์สตาร์รุ่นใหม่เข้ามาชุดใหญ่ โดยลงทุนไปแล้วประมาณ 300 ล้านยูโร ซึ่งลงทุนขนาดนี้ก็แน่นอนว่าเป้าหมายคือแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งเปแอสเชไม่เคยได้เลยนะครับ เพราะว่าแชมป์ลีกเอิงก็คงจะได้อยู่แล้วแหละ และหลังจากจูนกันมาปีกว่าๆ ตอนนี้ทีมของเอริเก้มีความสมบูรณ์ลงตัว และที่สำคัญคือเต็มไปด้วยนักเตะวัยหนุ่ม อย่างใน 11 ตัวจริงเนี่ย คนที่อายุมากที่สุดก็คือมากินยอสกัปตันทีม ก็อายุเพิ่งจะ 30 ที่เหลือคือคนหนุ่มผสมกับดาวรุ่ง เรียกว่าเป็นทีมซุปตารุ่นใหม่ไฟแรง เมื่อมีทีมแบบนี้สไตล์การเล่นของเปแอสเชก็เลยเป็นทีมเดินหน้าอย่างเดียว นักเตะกล้าเล่นกล้าลุย passing game จ่ายบอลแม่น จ่ายบอลเร็ว ไม่ยึกยักมากจังหวะ ยิ่งในลีกเอิงนะครับ คู่แข่งไม่ค่อยเก่งใช่ไหม นักเตะเปแอสเชดูเหมือนว่าจะเล่นกันแบบสนุกสนาน ไล่อัดไล่ยิงคู่แข่งเป็นว่าเล่น ณ ตอนนี้นะครับ ในลีกแข่งกันมา 24 เกม ยังไม่แพ้เลย ชนะ 19 เสมอไปแค่ 5 แต้มทิ้งห่างอันดับ 2 โอลิมปิกมาร์เซย์แบบสบายๆ ที่จริงสถานะก็คล้ายๆลิเวอร์พูลนะครับ คือในลีกดูแล้วไม่น่ามีปัญหาได้แชมป์ค่อนข้างแน่นอน ทีนี้พอมาเจอกัน หลายคนก็มองว่าสูสีแหละ อ่ะ มาลองเปรียบเทียบกันดู ว่ากันที่มีเจ็บมีแบนไหม เปแอสเชไม่มีเลยโอ้ส่วน ลิเวอร์พูล มีโจโกเมสกับคอนเนอร์แบรดลีย์ซึ่งเจ็บอยู่แต่ก็ไม่ใช่ตัวหลักทั้งคู่ ต่อไป โปรแกรมการแข่งขัน เปแอสเชเจ้าบ้านเกมล่าสุดคือเปิดบ้านอัดลีลไป 4-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่ลิเวอร์พูลได้พักเพราะว่าไม่ต้องเล่น FA คัพ ตรงนี้ดูเผินๆลิเวอร์พูลได้เปรียบเนาะเพราะได้พักมากกว่า แต่ผมคิดว่า ลิเวอร์พูลฟิตกว่าก็จริงแต่อาจจะไม่มากนักเพราะว่ากันตรงๆเรื่อง basic แบบเนี้ยถ้าพวกเรารู้คุณว่าเอนริเก้รู้ไหม เขาก็ต้องรู้แน่นอนจริงไหมครับ และเขาทำยังไง อ่ะ ในเกมกับลีลนะซึ่ง มันก็ไม่ใช่เกมหนักเกมเหนื่อยอะไรของเปแอสเชหรอก เพราะว่าชนะสบายๆไป 4-1 แถมเอนริเก้ก็ให้วิตินยากับควิชา2ตัวสำคัญนั่งสำรองก่อน พอเหลือครึ่งชั่วโมงสุดท้ายค่อยส่งลง แล้วเอาเดมเบเล่ เนเวสรวมทั้งแบ็กสองข้างฮาคิมี่กับเมนเดสออกด้วย ก็คือ rotation ตัวสำคัญนั่นแหละ แบบนี้มันก็ค่อนข้างชัวร์ว่าเก็บแดงไว้เจอกับลิเวอร์พูลไง แล้วการเปลี่ยนตัวตรงนี้มันบอกอะไรไหม สำหรับผมนะมันบอกว่า เกมริมเส้นน่ะเป็นจุดแข็งของ เปแอสเช ใช่ไหมเอาแบ็กออก rotation ตัวรุกริมเส้น และเอนริเก้ก็คงใช้เป็นอาวุธหลัก ได้ยินแบบนี้แฟนหงส์บางคนอาจจะเริ่มเป็นห่วง โอเคใจเย็นๆเราลองมาจับนักเตะ key man ของทั้งสองทีมเทียบกันดู นะสนุกสนุก เริ่มด้วยโมซาร่าเลยแล้วกัน งานนี้ต้องมาเจอกับนูโน่เมนเดสเจ้าของฉายาแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุด ตอน U18 ใครตั้งก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เมนเดสก็อายุ 22มาเจอกับโมซาร่า ตบเด็กไหมโม แต่ผมคิดว่าโมเอาอยู่แหละ เก๋ากว่าเยอะ ต่อไป ลุยดิอาสเจอกับฮาคิมี่ อันนี้สูสีนะ แต่ฮาคิมี่เนี่ยเป็นแบ็กจอมบุก เราสามารถพบเห็นเขาได้ที่เขตโทษของคู่แข่ง ผมว่ามันอาจจะไม่ยากสำหรับดิอาสเพราะเหตุนี้ ต่อไปแดนกลางบ้าง ตัวรับกราเฟนแบกเจอกับจอมทัพวิตินยา อันนี้ผมว่าลำบากอยู่ เพราะวิตินยาเป็นพวกครองบอลดีมาก แย่งยาก แต่ก็มีข่าวว่าเขามีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับ ไม่เต็มร้อย ก็หวังว่าจะเอาอยู่นะกราเฟนแบร์ก เอาไม่อยู่คนอื่นก็ช่วยหน่อยละกัน แดนหลังล่ะ ยังไง อันนี้แหละที่หลายคนห่วง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไม่แน่ว่าเทรนต์อาร์โนอันเป็นที่รักของแฟนหงเนี่ยจะเจอกับใคร เพราะปีกซ้ายของ เปแอสเช เนี่ย บางทีเอนริเก้ก็ใช้ควิชา บางทีก็เป็นบาโคล่า บางคนบอกเป็นใครมันก็น่าห่วงนั่นแหละ ก็นะ ยิ่งถ้าเป็นควิชา ความฮอตสมัยเขาอยู่นาโปลีบางคนก็ยังไม่ลืม อีกฝั่งล่ะ แอนดี้โรเบอร์สัน อาจจะต้องเจอกับไม่ควิชาก็เดมเบเล่ อันนี้ก็น่าห่วงนะ โรเบอร์สันตอนนี้อายุเริ่มเยอะ สมมุติเจอตัวจี๊ดอย่างเดมเบเล่ ถ้า 1-1 เนี่ยอาจจะไม่ไหว คงต้องมีคนช่วย แต่ไม่แน่นะครับ เพราะบางทีเอลิเก้ก็ให้เดมเบเล่เล่นตรงกลาง อ่ะ เจอฟันไดสี่แบบนี้ ตรงนี้น่าสนใจ เพราะเดมเบเล่จัดว่าเป็นพวกพ่อเลี้ยง ซึ่งที่ผ่านมาฟันไดไม่ค่อยเจอกับสไตล์แบบนี้โดยตรง อันนี้บอกตามตรงมองไม่ออก รอดูแล้วกัน ผลการแข่งจะเป็นไง ก็ดูยากนะ เหตุผลก็เพราะ เปแอสเช อยู่ในลีกเอิง คือแบบเก่งอยู่คนเดียวอ่ะ แต่ละสัปดาห์ที่ลงแข่งก็ไล่ตบไล่ยิงทีมอื่นแบบสบายๆ คือใครได้ตามดูลีกเอิงนะครับ ฤดูกาลเนี่ย จะรู้สึกเหมือน เปแอสเช เก่งมาก เก่งมาก แต่ก็อย่างที่รู้กันมาตรฐานของลีกเอิงอ่ะก็ไม่ใช่ท็อปของยุโรปใช่ไหม ดังนั้นอีกใจหนึ่งมันก็แบบ เฮ้ยมันจะเก่งจริงเปล่าวะ แล้วถ้า เปแอสเช เก่งมากจริง ก็คงไม่ต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลในรอบนี้หรอก จริงไหมครับ ดูยากนะ แต่เอ้า ส่วนตัวนะครับ ผมยังเชื่อในมาตรฐานของลิเวอร์พูล คิดว่าไอ้เกมแรกเนี่ย หงแดงไม่แพ้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ